บริษัท Energy Complex จำกัด หรือ EnCo บริษัทในกลุ่มปตท ที่ดำเนินธุรกิจด้านบริหารอสังหาริมทรัพย์ พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และบริหารจัดการสถานที่ โดยเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างบริษัทปตทจำกัดมหาชน และบริษัทปตทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน กว่า สอง ทศวรรษที่เรามุ่งมั่น ตั้งใจ พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และบริหารจัดการอาคารสถานที่ ด้วยบริการที่เป็นเลิศเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน ผ่าน สี่ พันธกิจหลักของเรา เริ่มจากความเป็น Excellence โดยการส่งมอบบริการด้วยมาตรฐาน และการดำเนินงานที่ดีเยี่ยม โดยยึดหลักคนเป็นศูนย์กลาง Network ขยายเครือข่ายให้แข็งแกร่ง เพื่อเสริมสร้างนวัตกรรมสีเขียว ผ่านการทำงานร่วมกันทั้งภายในและภายนอกกลุ่มปตท Competitiveness สร้างความสามารถในการแข่งขัน ด้วยความเชี่ยวชาญแบบมืออาชีพ Opportunity สร้างโอกาสสำหรับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วน ด้วยการสร้างคุณค่าและความยั่งยืนร่วมกัน โดยยึดมั่นในค่านิยมองค์กร Spirit ของเราที่เป็นค่านิยมเดียวกันทั้งกลุ่มปตท EnCo จดทะเบียนจัดตั้งบริษัทในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เริ่มจากบริการให้เช่าพื้นที่มากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ตารางเมตร ที่ศูนย์ Energy Complex โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นอาคารที่ได้รับการรับรอง LEED ประเภท Core and Shell Version สอง ในระดับแพลตินัมด้วยการเติบโตอย่างต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราได้เปิดธุรกิจบริหารจัดการอาคารสถานที่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เปิดให้บริการ The Encony Residential Hotel ภายในพื้นที่วังจันทร์วาเล่ซึ่งเป็นเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกจังหวัดระยอง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทได้ดำเนินธุรกิจตามกลยุทธ์ บี ทู ซี ที่ประกอบไปด้วย สาม ส่วนสำคัญที่ทำให้เราสามารถสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนได้แก่ Competitiveness การเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันของบริษัท Cooperation การร่วมมือกับคู่ค้าที่มีศักยภาพ Beyond การขยายธุรกิจของบริษัทไปยังธุรกิจใหม่ๆที่แตกต่างเพื่อรองรับการเติบโตของธุรกิจบนพื้นฐานของการประกอบธุรกิจเพื่อการเติบโตเราคำนึงถึงความสมดุลระหว่างการดำเนินธุรกิจที่สอดคล้องในแต่ละกลยุทธ์และการบริหารจัดการด้วยความยั่งยืนทั้งในมิติของ Eco Efficiency Eco Friendly และตระหนักถึงผลกระทบของชุมชนหลักธรรมาภิบาลและสิทธิมนุษยชนทำให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก EnCo มีผลประกอบการด้วยรายได้สูงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีกว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาทและกำไรสุทธิสูงกว่าแผนที่คาดการกว่าร้อยละสิบแปดซึ่งเกิดจากการมุ่งมั่นทุ่มเทในการพัฒนาของเราในทุกมิติ โดยมีผลการดำเนินงานที่สำคัญ เช่น การเปิดบริการอาคาร EnCo Terminal หรือ Enter อาคารสำนักงานแห่งใหม่ย่านหลักสี่อย่างเป็นทางการ ภายใต้แนวคิด The Future Station ที่รองรับการทำงานรูปแบบใหม่ที่ต้องการความยืดหยุ่นที่มาพร้อมมาตรฐานการบริการระดับสากล การเปิดร้านคาเฟ่อเมซอนสาขา Enter ที่ทางบริษัทได้บริหารเองทั้งหมด การขยาย portfolio ทางด้านที่พักอาศัยประเภทอพาร์ตเมนต์ผ่านโครงการ The Encony at ที ยู ที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต การนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ เช่น การนำหุ่นยนต์ทำความสะอาด วิสไอ มาใช้ในศูนย์ Energy Complex และการพัฒนา EnCo Smart Services Platform Mobile Application เพื่อยกระดับการให้บริการ และเพิ่มความพึงพอใจให้กับผู้ใช้บริการ การขยายพื้นที่การให้บริการจัดการอาคารสถานที่ไปยังพื้นที่ใหม่รวมจำนวน สิบ พื้นที่ ซึ่งรวมถึงสามารถขยายไปยังลูกค้าเอกชนนอกกลุ่มปตท ได้เป็นครั้งแรกอีกด้วย สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพ และมาตรฐานในการบริหารจัดการสถานที่ของบริษัทที่ได้รับความไว้วางใจและการยอมรับจากลูกค้าทั้งภายในและภายนอกกลุ่มปตท การร่วมกับที่ปรึกษาทางธุรกิจในการปรับปรุง พัฒนา และยกระดับกระบวนการดำเนินงานของบริษัท เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ และส่งเสริมให้พนักงานสามารถปรับปรุงการดำเนินงานของตนเอง ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัท เอ ไอ and Robotics Ventures จำกัดเพื่อการคิดค้น พัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ โดยใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์ ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้มากขึ้น เช่น การบูรณาการกล้องวงจรปิดด้วยระบบ เอ ไอ ที่มีอยู่ เพื่อช่วยเฝ้าสังเกต ตรวจตราทรัพย์สิน การเฝ้าระวังด้วยระบบหุ่นยนต์ เพื่อยกระดับการดูแลรักษาความปลอดภัยของทรัพย์สิน และผู้ใช้บริการมากยิ่งขึ้น อีกทั้งการพัฒนาระบบการประเมิน carbon footprint ของยานพาหนะในบริเวณพื้นที่ของ EnCo การลงนามสัญญาร่วมทุนระหว่างเรา และบริษัท One Origin จำกัดมหาชน เพื่อจัดตั้งบริษัท One Origin EnCo จำกัด พัฒนาและเปิดให้บริการโรงแรม Holiday Inn Express ระยอง ภายในโครงการ Origin Smart City ระยอง เพื่อรองรับกลุ่มนักเดินทางเพื่อธุรกิจและนักท่องเที่ยว และได้ลงนามสัญญาความร่วมมือกับบริษัทผลิตไฟฟ้าและพลังงานร่วมจำกัด โดยมีเป้าหมายหลักคือการศึกษาพัฒนาระบบการผลิต และจัดการพลังงานไฟฟ้า ด้วยเทคโนโลยี และระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก EnCo ยังได้รับรางวัล และได้รับการรับรองมาตรฐานสำคัญในระดับสากล แสดงถึงความสำเร็จในการดำเนินงานในแต่ละธุรกิจ ซึ่งประกอบไปด้วย สาม ธุรกิจหลัก ธุรกิจบริหารอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจบริหารจัดการอาคารสถานที่ และธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ผ่านการให้บริการทั่วประเทศไทย ตั้งแต่กรุงเทพ ระยอง อยุธยา และเชียงใหม่ ธุรกิจบริหารอสังหาริมทรัพย์ บริหารจัดการ สาม พื้นที่สินทรัพย์หลักของบริษัท โดยมีศูนย์ Energy Complex อาคารสำนักงานขนาดใหญ่ ที่บริษัทในกลุ่มปตท และกระทรวงพลังงานเป็นผู้เช่าหลัก จากแนวคิด Smart Lifestyle Building ผ่านการนำนวัตกรรมที่ทันสมัย เข้ามายกระดับการบริหารจัดการภายในพื้นที่ ทั้งในด้านการรักษาความปลอดภัย การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้เราสามารถประหยัดพลังงานพื้นที่ส่วนกลาง ได้มากกว่าปีละ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ต่อตารางเมตร The Encony Residential Hotel อาคารที่พักอาศัยในรูปแบบอพาร์ตเมนต์ เซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ และโรงแรมที่ให้บริการภายใต้แนวคิด Well-being ให้ผู้ใช้บริการได้รับประสบการณ์การพักผ่อนด้วยบริการที่เป็นเลิศที่มาพร้อมกับมาตรฐานระดับสากล ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ไอ เอส โอ หนึ่งห สี่พันหนึ่ง และ ไอ เอส โอ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง EnCo Terminal ได้เปิดตัวไปในช่วงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอาคารสำนักงานที่ตั้งใจออกแบบมาเพื่อไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างภายใต้แนวคิด Innovation Building และได้มีการพัฒนาพื้นที่ในการดำเนินธุรกิจ Flexible Workplace ผ่านการลงนามสัญญาร่วมธุรกิจในระดับสากลกับบริษัทชั้นนำจากต่างประเทศ ธุรกิจบริหารจัดการอาคารสถานที่ให้บริการจัดการอาคารแบบครบวงจร โดยการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ และคำนึงถึงความพึงพอใจของผู้ใช้บริการเป็นหลัก และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางเราได้เริ่มมีการขยายฐานลูกค้าที่นอกเหนือจากลูกค้าภายในกลุ่มปตท.ธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ พัฒนาพื้นที่ทั้งที่เป็นทรัพย์สินของบริษัท และพื้นที่ภายในและนอกกลุ่มปตท.โดยมีบริการตั้งแต่บริการงานด้านสถาปัตยกรรมออกแบบและปรับปรุงพื้นที่ไปถึงวางแผน ควบคุมและบริหารจัดการการก่อสร้างด้วยวิศวกรมืออาชีพ เพื่อให้โครงการสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย โดยยึดหลักลูกค้าเป็นศูนย์กลาง และการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ได้มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนอกจากความสำเร็จในด้านธุรกิจแล้ว เราให้ความสำคัญในการพัฒนาบุคลากรผ่านโครงการ Career Development Maximizing Your Career Growth ให้พนักงานเห็นโอกาสในการเติบโตผ่านเส้นทางสายอาชีพ และโครงการส่งเสริมค่านิยมองค์กร สนับสนุนการเป็นแบบอย่าง และแสดงพฤติกรรมสะท้อนค่านิยม Spirit และการขับเคลื่อนธุรกิจด้วยความยั่งยืนผ่านโครงการ EnCo Net Zero Emissions โดยมีเป้าหมาย Net Zero Emissions ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ผ่านกลยุทธ์ สาม พี Decarbonization Pathway ที่ครอบคลุมตั้งแต่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การปรับแผนการลงทุน ไปถึงการเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจก โครงการ Green Office โดยมีเป้าหมายในการลดการใช้ทรัพยากร พลังงานของเสีย และก๊าซเรือนกระจกของสำนักงาน เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมาย ตลอดจนเราได้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉิน และภาวะวิกฤตผ่านโครงการการฝึกซ้อมแผนฉุกเฉิน และแผนบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ เตรียมความพร้อมให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน และทำให้พนักงาน และผู้มาใช้บริการกับเรามั่นใจในการใช้บริการภายในอาคาร และพื้นที่ที่เราให้บริการ การบริหารจัดการธุรกิจด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมชุมชน เป็นหนึ่งในพันธกิจสำคัญ และเราได้สร้างรอยยิ้มให้กับชุมชน ผ่านโครงการส่งเสริม และยกระดับคุณภาพชีวิตและสุขภาพชุมชน เช่น กิจกรรมฝึกอาชีพชุมชนที่ได้ร่วมกับสำนักพัฒนาสังคมในการให้ความรู้พัฒนาทักษะอาชีพใหม่ๆ กิจกรรมฟันดีฟรีเดย์การให้บริการทันตกรรม ณ ศูนย์ทันตกรรมเคลื่อนที่ภายใน The Enconi Residential Hotel เพื่อให้ชุมชนโดยรอบมีสุขภาพช่องปากที่ดีกิจกรรมเย็บเต้านมเทียมเพื่อผู้ป่วยมะเร็ง และโครงการที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม ผ่านกิจกรรมพาต้นไม้กลับบ้าน ด้วยการมอบต้นกล้ามากกว่า สี่ร้อย ต้น เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว ช่วยดูดซับก๊าซเรือนกระจก ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา บริษัท Energy Complex จำกัด ได้มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง และในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลง และยากต่อการคาดเดา เราได้ปรับกลยุทธ์เพื่อรองรับการเติบโตอย่างยั่งยืน ภายใต้กลยุทธ์ บี ทู ซี เอส ที่เพิ่มเรื่อง speed ที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายมากกว่า สามพัน ล้านบาท ในปี สองพั ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ด้วยความสามารถในการปรับตัว เปลี่ยนแปลงที่เท่าทันสถานการณ์ทั้งในปัจจุบันและอนาคต การร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจที่มีศักยภาพทั้งภายในและภายนอกกลุ่มปตท การค้นหาและมองหาโอกาสในการดำเนินธุรกิจเพื่อการเติบโต การดำเนินธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านการมอบประสบการณ์บริการเหนือความคาดหมายให้แก่ลูกค้า และหลักการการบริหารธุรกิจอย่างยั่งยืน ควบคู่กับการดูแล สิ่งแวดล้อมสังคม ชุมชน เราพร้อมที่จะร่วมกันสร้างประสบการณ์การให้บริการ สร้างนวัตกรรมใหม่ และสร้างรอยยิ้มให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในทุกภาคส่วน เพราะเราคือ EnCo One Team Unity and Spirit